หนอนหนอนหนอน โหทุกคนจะทันไหมเนี่ย ไอเดินเข้าป่ามา ยี่สิบนาทีแล้วนะคะ ป่าแห้งมากแต่ก็มาเจอดอกนี้ เขาเกิดอยู่ใต้กิ่งไม้นี่เดี๋ยวนะ ทุกคนดู มันซูมไหม <laughs> น้องมดยังบอกอยู่ว่ากล้องลาย <laughs> มันอะไม่โฟกัสไงทุกคน โอ้ยจะได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยเอาไปดูค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยไปดูอีกที แต่ว่าตรงนี้ไอ้สงสัย มันเป็นนูนๆขึ้นมาเนี่ย เดี๋ยวนะคะ ทุกคนเห็นไหมเอ่ย ไม่มีอะไรแล้วมั้ง ไม่มีค่ะทุกคนไม่มี ไอเห็นอะไร นูนๆขึ้นมาอีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยวนะ แวบ เนี่ยค่ะทุกคน โอ้ย <laughs> ไอเจอเข้าแล้ว นี่ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวไอจะดู โอ้โห ทุกคนมันพยายามเกิดมาก ผืนป่าแห้งนะคะ แต่ข้างล่างก็ ชุ่มชื้น ทุกคนได้อยู่นะ สวยอยู่เนาะ นี่ค่ะ อู้ย งามงามงาม โอ้ย ดีใจ เดี๋ยวเราค่อยไปตัดทีหลัง เดี๋ยวไอขอมองหาอีกแป๊บนึง ทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะ ไอเดินเข้าป่ามาได้สักราวๆนั่นแหละค่ะที่ไอบอก ยี่สิบห้า นาทีหรืออาจจะประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ ก็ เดินริมทางมาเรื่อยๆนะคะ ได้เห็ดมันปู เห็ดดิน แล้วก็เห็ด เห็ดผึ้งเลือดค่ะ <laughs> พี่ขุนมาส่งนะคะ วันนี้ แล้วก็พี่ขุนก็กลับไป นั่งทำงานอยู่ที่บ้านนะคะ ไอก็เดี๋ยวจะให้ดูเห็ดสองดอกนี้นะคะ โอ้โห ไม่ได้แล้วค่ะ <laughs> นอน สุดยอด คงต้องทิ้งไว้ตรงนี้นะคะ เพราะว่าดอกก็แก่มากแล้ว เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไว้ตรงจุดที่เขาเกิดนะคะ จุดนั้น ทีนี้เรามาดูดอกนี้ค่ะ นี่ ตอนนี้เป็นบ่ายแก่ๆนะคะ บ่ายแก่ๆ ออกจากที่ทำงานปุ๊บ เข้าป่าปั๊บ ตัวนี้สวยทุกคน เนี่ยค่ะ ซูมไม่เอ่ย โฟกัสไม่เอ่ย โอเค เดินต่อค่ะ วันนี้ได้สี่ห้าดอกก็เอาเนาะ <laughs> มันจะมีจุดนี้ที่อาจจะต้องส่องหา ทุกคน อยู่ในร่อง ได้ละ นี่แหละกล้องไม่โฟกัสทุกคนเอ้ย ดึงดึง นี้อีกดอกหนึ่ง แต่ว่าจะเล็กหน่อยหรือเปล่า โอ้ยไหนๆก็ได้ เข้ามาแล้วเอาเลย โอ้ย ตัวนี้เหมือนว่ามีคนเหยียบเขาอะค่ะ เละเลย ทุกคน โอ้ย กล้องมัวมาก ตัวนี้ โอ้ ทุกคนดูเสี้ยนดิน น่ากลัว ได้อยู่นะ <laughs> ทุกคนไอมีปัญหาว่ากล้องไออ่ะมันไม่โฟกัส ไอต้องขอโทษด้วยนะโอ้ไอเจอดอกหนึ่งริมทาง อุ๊ย ได้ไหมเอ่ย โอ้ย อาจจะเอาขาเขา เดี๋ยว เอาไว้นี่ก่อน ไอขอมองหาอีกแป๊บนึงเผื่อมีอีกจ้ะ มันชอบเกิดอยู่แบบว่าแทรกแซงต้นบลูเบอร์รี่ไง อ๋อ มันปู อยู่ในพงหญ้า โอ้โห ป่าบ้านไหนมันก็จะขี้เหร่อย่างเงี้ยจ้ะ เดี๋ยวเรามาดูดอกนี้นะคะ คิดว่าดอกไม่น่าจะเอาได้ เพราะว่าเขา เขาแก่มากแล้ว แต่ขา <laughs> เดี๋ยวเรา จะดูว่ามันจะถึงไหน หนอนนะฮะ เอาไปทอดก็ได้นะ แต่ข้างบนเนี้ย เดี๋ยวนะคะทุกคน จะเอาไหมเนี่ย เอาไปทอดเนาะ ไปทอด <laughs> เนี่ยทุกคน เออ ไอเจอเข้าแล้วดอกเหลืองๆงามๆ เดี๋ยวนะคะทุกคน มันอยู่ในนั้นต้องใช้สองมือ แบกเข้าไป ไอ้ แห้ง คือเราจะรู้สึกได้เลย มันแห้งมาก พื้นดิน ป่าที่นี่แห้งจริงทุกคน นี่ โอ้ย ได้แค่นี้ก็ดีใจแล้ว <laughs> ไอเจอดอกหนึ่งอยู่ริมทาง แต่พอกระโดดเข้ามาแล้วมันไปไหน นั่นไง นั่นไงเจอละ มองมาจากริมทางอะทุกคนเห็น นี่ไง <laughs> สวยอยู่ ยังแข็ง ได้อยู่นะ เห็ดขาดน้ำ เห็ดขาดน้ำ เดี๋ยวทุกคน ร้อน ขอหลบแดดแป๊บนึง เฮ้ย นี่จ้ะ นี่ ตรงนี้มันเคยแบบว่าเจอเห็ดเป็นแบบทีสิบ สิบ ยี่สิบดอกก็มีนะ แต่ปีนี้มันแห้งจริงจ้ะ มันแห้งมาก แห้งมาก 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 ไม่มี เห็ดผึ้งเลือดหนึ่งดอกทุกคน กำลังสวย โอ้ย <laughs> ด้วยความที่มันแห้งมากเนาะ ไอ้ ไอ้มอสนี่ก็ติดขึ้นมาเป็นกระจุก เดี๋ยวเรามาตัดเห็ดกันค่ะทุกคน มันมีเห็ดอยู่สองดอกที่ยังไม่ได้ตัดเนาะ ตัวนี้บรูดซบ บรูด บรูดนี่แปลว่า แปลว่าเลือดนะคะ เห็ดเลือดเลยเปล่า เห็ดผึ้งเลือด นี่ทุกคน ดอกกำลังกินเนาะ สวย นี่เป็นลักษณะที่ถูกต้อง แล้วก็มาดูเห็ดผึ้งหวาน โอ้ โอ้ย เสียงท้อง ไอกินเชอร์รี่อ่ะ เวลาไอกินผลไม้บางชนิดนะ ถ้ากินตอนท้องว่างบางทีมันก็ไม่ถูกธาตุอะค่ะ นี่ทุกคนสวยๆ ไป เดินต่อ ไอว่าจะย้อนกลับแล้วนะคะ อากาศมันร้อน ไอก็กลัวจะไม่ไหว <laughs> ไอจะปวดหัวอีกแล้วเนี่ย นะคะ ดูเห็ดเราก็ นี่ได้แค่นี้ มันมีเห็ดผึ้งเลือดดอกเล็กๆ ลูกของเขาอะค่ะ อยู่ตรงนั้นด้วยดอกหนึ่งแต่ไม่เอาเนาะ มีผึ้งหวานยักษ์ ชราไปแล้ว นะคะ ดู ความยักษ์ สองมือ ฮึม ปล่อยไว้เป็นหน่อเป็นแนว <laughs> ฮึม ขามันเป็นสี ทุกคน เดี๋ยวเราจะเก็บไปศึกษาเนาะ เหมือนจะกินได้นะ อยู่ดีๆก็มาเจอเห็ดมันปู ใต้มอส เก็บยากยาก มันแข็งดินมันแข็งค่ะ อันนี้ก็ โอ้ เนี่ยทุกคน คือถ้ามีความชื้นเนี่ยเขา ไอ้ว่าเขาก็จะโตได้นะ อันนี้เล็กไปหน่อย โอ้หนอน หนอน เอาแต่ดอก ทุกคนอายุบนเขา ทุกคนมองเห็นทางมาอยู่ข้างล่างนู่น <laughs> ไอขึ้นมาสูงมากเลย หาทางกลับ ทุกคนไอพามาเก็บเห็ดหัวไม้ขีด เขาคือสิบ่ใหญ่ไปกว่านี้แล้วจ้ะ เพราะว่า เขาบ่ค่อยอุดมสมบูรณ์ไปด้วยน้ำเลยค่ะ เขาต้องได้น้ำถึงจะโต นะคะเนาะ แต่ว่าไอจะไม่เอาดอกนี้กับดอกนี้นะคะ คือเล็กเกินไป เอาสองดอกนี้ก็พอ อุ้ย ตรงนั้นมีอีก เดี๋ยว ดึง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  อยู่ตรงนี้ไงทุกคนเห็นไหม หัวขนาดนี้ได้อยู่ ตอนนั้น มันจะมีอยู่คลิปหนึ่งที่ไอมาเก็บน่ะ ไอเอาไปแกงแบบแกงทั้งดอกนี้เลยนะ อร่อยอร่อย แกงแกงใส่หน่อไม้อะจ้ะ แกงเปรอะ อืม อร่อยนะ ทุกคน ไอว่าไอจะเก็บบลูเบอร์รี่สักกำหนึ่งนะคะ เดินขึ้นมาตรงนี้เจอเห็ด <laughs> เจอเห็ด เออเห็ด เห็ดที่แก่แล้ว <laughs> เห็ดที่แก่แล้ว ว่าจะเก็บไปสักกำหนึ่งเนาะ ว้าว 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 ทุกคน ทุกคน นี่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 ใช่ไหมเอ่ย ทุกคนนี่เห็ดอะไรอ่ะ ไอมองไม่ชัด แต่มันนิ่มแล้วนะ แต่ขายังแน่นอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยว อยากให้กล้องมันโฟกัส คืออะไร อ๋อ เห็ดผึ้งหวาน แต่ว่า ดอกเขาก็เล็กๆ ขาแน่นๆ เดี๋ยวเราไปตัดดูจ้ะ ถ้าได้เราก็เอาขาแหละ เดี๋ยวจะเก็บบลูเบอร์รี่สักหน่อยเนาะ ทุกคนดูเห็ดไอค่ะ อุ้ยใยแมงมุม มันก็พอได้แกงแล้วนะ มันอาจจะอาจจะมีบางดอกที่ไอไม่ได้ถ่ายคลิปไง เนาะ โอเค เดี๋ยวไอจะดูดอกนี้ก่อน เดี๋ยวตัดตัดนี้เลย สรุปเอาแต่ขาแหละ ทุกคนดอกคือ ก็ได้อยู่นะพูดถึงอะเดี๋ยวลอกเอาตัวนี้ออกเพราะว่า รังผึ้งเขาแก่มาก เวลาไม่มีเนาะทุกคน เวลามันไม่มีจะให้เก็บอะ ดอกไม่ค่อยสวยเราก็เอา ไอ้อะสวมถุงมือไว้ว่าคือกะจะเก็บ เก็บบลูเบอร์รี่นะเนี่ย ไม่มีหนอนเลยเอาจริงๆ เนี่ยค่ะ เอ้ยแต่จริงๆเราเราไปลอกที่บ้านก็ได้นะ เพราะว่าถ้าเราลอกตอนนี้มันก็จะแบบช้ำไปหมดเนี่ยตรงเนี้ยทุกคน อืม เสียดายเนาะ ตัวนี้ไอเอา เอาไปลอกที่บ้านดีกว่า เพื่อความปลอดภัย เนี่ยค่ะ พอดีไอเดิน มาเจอ กลุ่มนี้ค่ะทุกคน คือผลโต แต่ไอ จะจะเก็บด้วยมือเนาะ เนี่ยค่ะ ตรงแถวๆนี้แหละ เก็บแป๊บนึง ได้เท่าไหร่ก็เอา ทุกคนตรงนี้ก็ลูกใหญ่อ่ะ เนี่ย ดูค่ะ ไอ้ว่าไอจะกลับแล้วนะเนี่ย แล้วมาเจอตรงนี้อีก อู้ข้างบนนู้นอีกทุกคน น่ะ เก็บซะหน่อยเนาะ เก็บซะหน่อย ที่ไอเก็บมาได้ก็ เยอะอยู่นะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูที่บ้านค่ะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูที่บ้านเนาะ มันจะช้าหน่อยแต่ว่ามันจะได้สวย มันจะได้แบบว่า เราไม่ได้เอาเศษอะไรไปด้วยไง จับจับพลิกขึ้นมาอย่างนี้นะคะ ทุกคนเห็นไหม ป่าแห้งมากเลยทุกคน แห้งแบบแห้งสุดๆไปเลยอะค่ะ แห้งสุดๆไปเลย น่าสงสาร ไอเจอเห็ด เห็ดผึ้งหวานเยอะเลยค่ะ ที่แบบเขาดอกเล็กๆแล้วเขาแบบเขาเหี่ยวแบบเหี่ยวลงเลยอะค่ะ คือแบบเขาโตไม่ได้ วันนี้อากาศมันร้อนนะคะ ไอก็เลย เอ่อ ไม่ค่อยอยากจะถ่ายคลิปเท่าไหร่ นี่ไอก็พยายามนั่งอยู่ในที่ที่มันร่มๆนะคะ แต่บางจุดก็มันก็เป็นแดดนะเนาะ ถึงแดดจะรำไรก็ ก็ร้อนค่ะ ร้อนอ้าว ร้อนอ้าวแต่ไม่มีฝนนะ ไอไปทำงานไอก็ปั่นจักรยานไปเนาะ ก็แบบแสงแดดก็สู้แดดไปอย่างเงี้ยค่ะ พอไปยืนทำงานก็โอ้ปวดหัวต้องกินยาแก้ปวดเลย คือมันความร้อนมันสะสมอยู่ในตัวเราอะ เป็นแบบระอุระอุไปเลย เป็นแบบเป็นตัวร้อนๆ ตัวร้อนแต่แบบไม่ใช่ร้อนแบบเป็นไข้นะ เป็นร้อนแบบระบม ไอ้ก็บอกไม่ถูกเหมือนกัน แล้วก็ปวดหัววืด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  ต้องแบบดื่มน้ำตลอดเลยค่ะ ไปอยู่ไปทำงานนะ ไปยืนอยู่ตรงไหนก็ต้องถือขวดน้ำไปด้วย ตั้งขวดน้ำไว้ เวลาแบบไม่มีลูกค้ามาอย่างเงี้ยก็ดื่มน้ำ ดื่มไปเรื่อยๆค่ะ อันนี้ขอกินหน่อยนะ อืม ทุกคน ช่วงนี้บลูเบอร์รี่หวาน หวานค่ะ คือ คือแบบไม่ใช่ว่าหวานเจี๊ยบนะ มันก็จะมีความเปรี้ยวปนอยู่แหละ แต่ว่ามันมีความหวานมากกว่า ช่วงที่ผ่านมา ตอนเข้ามาเจอ เจอหนุ่มน้อยน่าจะราวๆสองขวบ เดิน เดิน เดินอยู่ริมทางนะคะ ถือกระป๋องกระป๋องหนึ่งกระป๋องเล็กๆ ไอยังไม่ทันได้ทักเขานะ เขาทักไอก่อน เขาบอก เฮ้ย <laughs> ไอก็เลยถามบอกว่า เธอได้เห็ดหรือเธอได้ดูบลูเบอร์รี่ <laughs> เขาก็ชูกระป๋องเขาขึ้น ปรากฏว่าเขาไม่ได้อะไรเลย เขาเก็บลูกสนนะคะ เขาเก็บไอ้ตัวเนี้ย เนี่ยค่ะทุกคน <laughs> เก็บใส่กระป๋องเขา <laughs> ไอ้ก็ขำ ไอ้ก็ว่า เออ เด็กมันก็เป็นเด็กยังช่างทักเนาะ ขนาดเป็นเด็กเขายังรู้จักทักทาย อืมทุกคน ฟินเลยเนี่ย มันมีแต่ลูกใหญ่ๆ อยากให้ทุกคนเห็นว่ามันมีแมลงตัวหนึ่งที่พยายามจะกัดไอ เดี๋ยวไอจะให้ทุกคนดูต้นอันกับไอนะ ดกมาก เนี่ยค่ะทุกคน พลิกขึ้นมาเนาะ <laughs> มันก็ไม่ได้ว่าดกมากมาก แต่ว่าคือผลมันผลมันดำขลับสวยเลยอะทุกคน อืม เนี่ยค่ะ มันงอมนะ มันงอมบางบางบาง บางลูกเนี่ย พอเราแตะปุ๊บมันร่วงเลยค่ะ ร่วงร่วงเนี่ย ทุกคนดูความดก นะคะ โอเค เดี๋ยวไอถ่ายคลิปให้ดูแค่นี้แหละเนาะ ไอจะรีบเอ่อ รีบเก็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 บแล้วก็กลับบ้าน นะคะ โอ้ยนี่เละเห็นไหม เละคามือเลยค่ะ บางบางลูกแบบว่าคือเขางอมมาก โอเค โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านจ้า คนไอ้อะโทรไปบอกพี่ขุนให้มารับ ไอ้ก็เดินงอหัวกลับมา เส้นเดิมนะคะ มาเจอเห็ดมันปูอยู่ริมทางเนี่ยทุกคน โอ้ย จริงๆจุดนี้ ปีที่แล้วไอ้เก็บเห็ดเอ่อเห็ดดำ นะคะ มันมีเห็ดดำเต็มไปหมด เห็ดดำบางจุดที่ชื้นๆก็มาแล้วนะ ในป่าที่ไอไปเก็บอีกเมืองหนึ่งอะค่ะทุกคน ที่ไอไปเก็บเห็ดมันปูเนาะไอเห็นเห็ดดำ นี่ได้มาสามดอกฮะ ดูค่ะ เกิดอยู่ตามป่าหญ้าสีก็จะ อุ๊ย เดี๋ยวนะ ทุกคนแป๊บนึงแป๊บนึง ไอเห็นอีก เออ แปลกดีฮะ มีเห็ดเฉย นี่ค่ะ
สวัสดีทุกคนจ้าไอมาถึงบ้านแล้วนะคะ บลูเบอร์บลูเบอรี่นะคะ ได้ครึ่งกิโลค่ะ ไอชั่งดูได้ครึ่งกิโลเนาะ มีแต่ใหญ่ๆ แล้วก็มาดูเห็ดจ้ะมาดูเห็ด เห็ดเราก็ไอเอาใส่ถาดเล็กๆนะคะ ได้ เห็ดมันปูเนาะไอไม่ค่อยได้ถ่ายให้ดูไง แต่ไอเก็บนะคะ ก็ได้มาประมาณหนึ่ง เห็ดดินนะคะต่างๆ เห็ด ผึ้งเลือดนะคะ เห็ดผึ้งเลือด เห็ดผึ้งเลือดไอได้มาสี่ดอก หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ แล้วก็มีเห็ดผึ้งหวานนะคะ ดอกนี้ไอไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนดู <laughs> นะคะ แล้วก็ดอกนี้ที่สวยที่สุดนะคะ สวยที่สุดก็คือดอกนี้นะคะ โอเค แล้วก็ <coughs> ได้เห็ดผึ้งขาลาย หัวไม้ขีดนะคะ ประมาณนี้ ทุกคนดูนะ เก็บก็ค่อยๆเก็บไปเนาะ มันก็สะสมแล้วก็ได้แบบถาดหนึ่งนะคะ ส่วนตรงนั้นอาหารพี่ขุนจ้า <laughs> นางกินสลัดนะคะ สลัด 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 ส่วนไอ้นั้นได้กาแฟค่ะ กาแฟเกาหลีนะคะ ดาโกน่า ดับร้อนค่ะทุกคน ออกมาจากป่าต้องอย่างนี้เลยนะคะ ส่วนตัวนั้นก็เป็นเห็ดมันปูที่ไอตากไว้นะคะ เนี่ยทุกคน ตัวนี้ตากด้วย อันนี้อบด้วยเครื่อง ส่วนฝั่งโน้นคือตาก ตากแบบผึ่งลมผึ่งแดดนิดหน่อย นะคะ สรุปตากด้วยเครื่องสวยกว่าเยอะเลยค่ะทุกคน สีสวยกว่า โอเค วันนี้ก็เอาไว้แค่นี้เนาะ <laughs> เอาไว้แค่นี้ ทุกคน <laughs> พี่ขุนก็กำลัง เอ่อทอดเนื้อเขาอยู่นะคะ เนื้อเป็นเนื้อย่างนั่นแหละที่ย่างไว้ตั้งนานแล้ว แล้วก็กินไม่หมดก็ฟรีซไว้ก็เอาไปทอดนะคะ ส่วนไอ้ก็เดี๋ยวเอ่อดื่มกาแฟเสร็จแล้วก็ จะให้ตัวเย็นๆลงนิดนึง แล้วก็จะไป อาบน้ำนะคะ หน้าหมองหน้าดำหมดเลยไปตากแต่แดดนะคะ พี่ขุน
Yep.
สวัสดีท่านผู้ชมหรือยัง สวัสดีครับหรือยัง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ I'm eating and cooking at the same time.
<laughs> วันนี้ไอ้กี้ไม่ทำกับข้าวให้นะ ไอ้ต้มน้ำก๋วยเตี๋ยวไว้ค่ะทุกคน เส้นก๋วยเตี๋ยวหมดก็เลยกินกับเส้นขนมจีน เดี๋ยวไอจะไปแล้วนะ ไอแค่เอา เอาเห็ดมาให้ดู เอาบลูเบอร์รี่มาให้ดูนะคะ แล้วก็จะไปแล้วนะคะ วันนี้ก็ไปชิวๆคนเดียวนะคะ ในป่า นี่บลูเบอร์รี่สวยงามมากเลย ไปแล้วค่ะทุกคน ขอบคุณมากๆนะคะ ทุกๆกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ใครจะดื่มกาแฟ อืม อร่อย
อร่อย
อืม Vill du smaka?
Nah.